ไปเที่ยวทะเลกันไหม มาผ่อนคลายสุขกายสุขใจ เสียงเพลงธรรมชาติเคล้ากันไป เพลินตาเพลินใจ ในลุยเล ลุยเล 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 ลุยเลนั้นมีแต่เพื่อน เรามาเชื่อมความสัมพันธ์ ดนตรีมีแต่ความสุข
วันเสาร์ที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ พบกันในคอนเสิร์ต Rock Legends งานลุยเล สอง ที่หาดบางเก่าอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ มันแน่นอน
คุณจะต้องได้พบกับศิลปินมากมายครับ สิบสาม ศิลปินครับ แล้วก็แฮมเมอร์เองก็เต็มที่เต็มอิ่ม
เจอกันแน่นอน ทอมดันดี
มีเพลงมันๆ มีเพลงดีๆ มีเพลงให้กำลังใจมาฝากพวกเราทุกคนครับ โอ้บรรยากาศมันแน่เลยครับ เชิญชวนทุกท่านนะครับ
งานลุยเลสองที่หาดบางเก่าชะอำเพชรบุรี
คนดัดเกวียนเต็มวงครับ แล้วก็มีอีกหลายวงเยอะแยะครับ
ไหม มาผ่อนคลายสุขกายสุขใจ เสียงเพลงธรรมชาติเคล้ากันไป เพลินตาเพลินใจ ในลุยเล
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ